โอเคสวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับกันจากเทคนิคกุ้งนะครับยืนอยู่ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ยืนอยู่กับพี่เมธีนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เลี้ยงกุ้งในบ่อด้านหลังของเรานะครับซึ่งเป็นบ่อของคุณนุกูลนะครับเป็นลูกค้าของโกรเบสรายหนึ่งเหมือนกันนะครับวันนี้ผมและก็น้องติ๊กน้องเอสนะครับจากโกรเบสเนี่ย ก็มาดูกันว่า พี่เมธีเนี่ยเขามีเทคนิคมีวิธีการเลี้ยงอย่างไรนะครับให้ปลอดจากโรคและก็โตดีมีกำไรในทุกๆน้ำนะครับพี่เมธีเนี่ยก็คือจะใช้อาหารโกรเบสในทุกน้ำนะครับที่ผ่านมาเรามาลองสัมภาษณ์พี่เมธีกันดูหน่อยนะครับว่าในการใช้อาหารโกรเบสที่ผ่านมาเนี่ยพี่เมธีประทับใจอาหารโกรเบสเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ
ครับครับก็มันใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันดีมากครับมันใช้แล้วก็มันแลกเนื้อให้ครับ
ครับ อัตราแลกเนื้อดีนะครับ
ครับครับ
ที่ผ่านมานี่คือเลี้ยงมาประมาณ3ปีแล้วใช่ไหมครับที่บ่อนี้
ใช่ครับ3 ปีแล้วครับ
อ๋อตลอด3ปีก็คือโกรเบส
โกเบส
ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับอ๋อ FCR อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ประมาณ 1.2ครับครับครับ
1.2 เห็นว่าเจอขี้ขาวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเติมที่ผ่านมาครับ
อ๋อเทอมที่ผ่านมาเจอขี้ขาวแต่ก็
เจอ ครับ เอาอยู่ครับเอาอยู่
เอาอยู่นะรอดผ่านพ้นมาได้นะครับอ๋อ
ครับ ครับ
FCR ประมาณเท่าไหร่ได้ครับตอนนั้นที่เจอขี้ขาว
1.3ครับ
1.3 แล้วก็ได้ข่าวว่าจับกุ้งไป
15 ตัน
15 ตันนะครับโอ
ครับครับ
้
ครับ
ก็โกรเบสเนี่ยคืออัตราแลกเนื้อดี
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ วันนี้ที่เลือกโกเบสเนี่ยโกเบสเนี่ยเขาจะมีอาหารไม่เหมือนเพื่อนตรงที่ว่าเขาจะมีอาหารที่ใช้ตามอาการใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าเราเป็นขี้ขาวเนี่ยโกเบสก็จะมีตัวซีฮอตในการป้องกันนะครับ
ใช่ใช่ ครับครับ อ่าใช่ ใช่ครับ
ถ้าก่อนจับเนี่ยก็จะมีเป็นตัว GBT
GPT ใช่
นะครับของพี่เมธีเนี่ยกินเป็นโปรแกรมยังไงเอ่ยตั้งแต่พอเริ่มปล่อยปุ๊บ ตอนแรกเนี่ยเราให้เป็นอาหารตัวไหนครับ
GPT ครับใช่
GBT ตัวเร่งไซส์ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อ๋อเริ่มจากตัวเร่งไซส์ปุ๊บทีนี้มาเปลี่ยนอาหารตอนประมาณเบอร์3ไหมครับ
เบอร์สาม
เบอร์3นะครับเป็นตัวซีฮอต
ครับ ซีออส
โอเคซีฮอตเนี่ยจะเป็นตัวป้องกันขี้ขาว
ครับ
พอเราดึงมาสักระยะหนึ่งก็เป็น
GPT ต่อครับ
GBT มาอัดเร่งไซส์ตอนสุดท้าย
ครับ
นะครับก็กินแบบนี้ทุกน้ำ
ครับ
ครับโอเค
ลงน้
ก็อาจจะเจอขี้ขาวบ้างแต่ก็พารอดพ้นมาได้
ำครับ
นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับพี่เมธีครับเดี๋ยวจะให้พี่เมธีนะครับพาไปดูกุ้งในบ่อของเราสักหน่อยนะครับบ่อนี้เป็นบ่อขนาด
ได้ครับได้ได้ 7 ไร่ครับ7 ไร่
7 ไร่นะครับบ่อใหญ่มากนะครับ
ครับ
บ่อสมัยนี้ก็คือตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กๆนะครับเขาเลี้ยงเป็นบ่อใหญ่ๆแบบนี้
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกุ้งกันครับ
ครับครับครับ
จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา
กุ้งอายุ52 วัน นะครับ สุ่มไซส์ครั้งล่าสุดได้ไซส์เท่าไหร่นะครับ54ไหมครับ
54 ตัว
54ตัวนะครับ52วัน54ตัวโอ้โห กุ้งสวยมากครับ สีสวยด้วยนะครับตีนแดงอย่างนี้นี่บอกได้เลยว่าเป็นกุ้งที่พอต้มแล้วสีจะแดงสวยมาก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกยอหนึ่งครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีนักวิชาการจากโกรเบส
เข้ามาครับ
เข้ามาตรวจน้ำให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเข้ามาอาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับก็จะตรวจพวก
ครับ
pH
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับอัลคาไลน์แร่ธาตุ
ครับ
นี่ครับ อาหารแทบจะไม่เหลือเลยนะครับในยอ ขี้เต็มยอเลยครับ นอกจากเรื่องอาหารแล้วเนี่ยยังมีการใช้จุลินทรีย์ช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ช่วยครับ
อ๋อได้ค่ะรู้สึกว่าจะเป็นตัวโกโบทู
โกบูทูครับครับ
อ๋อใช้อย่างไรเอ่ยโกโบทูครับ
โกบูทูนี่บางทีเราก็ซากับอาหารบางทีก็หวานในตามบ่อได้ครับ
ซาวกับอาหารนี่ใช้อัตราประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
อ่าประมาณสักครึ่งแกลลอนอาหารสัก2 กระสอบครับ
ครึ่งแกลลอนต่ออาหาร2กระสอบ
ครับครับ
นะครับโอเค
ใช้เยอะใช้เยอะครับ
และการลงน้ำนี่ก็คือลงอัตราส่วนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ30 ลิตรครับ
30 ลิตรต่อ7ไร่
ครับ ครับ
อ๋อ 30ก็ประมาณ1แกลลอนครึ่งทั้งบ่อนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับอ๋อโอเค
ครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่เมธีมากนะครับที่พามาเยี่ยมชม
ครับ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  ครับครับครับ
วันนี้ก็ขอฝากความรู้แล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆจากพี่เมธีนะครับ
ครับ
ไว้เป็นวิทยาทานให้กับเกษตรกรท่านอื่นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ